สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้าพี่น้อง แต่งกินพ่อใหญ่เรา
ก้อยปลาซิวครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า โตสีสายยังน้อย
ก้อยปลาซิว
มื้อนี้ก็เป็นผู้แดดดีแก่ๆแล้วล่ะ
อุ่นๆขึ้นอยู่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตัวงามอยู่พี่น้องปลาซิวของพ่อหำเพิ่นใส่ใส่กุ้งเนาะ
พอแล้วก็สิไป หาปูหาปลาเจ้าละแดดแข็งแล้วกัน
แม่นล่ะพ่อใหญ่ลงน้ำก็หนาวคือเก่า <laughs>
โอ้ยซาแตหนาวหลายก็บ่ได้หยังจักอันละ
เออ
หนาวก็สิ อดเอาตัวเนาะ
ไปเบิ่งแล้วติพ่อใหญ่เป็นจั่งใดไปหม้องใด
ก็มองเขาไปเก็บหอยพุ่นล่ะ
อืม
เฮ็ดไว้พุ่นก็สิไปหาพุ่นตัว
มื้อนี้พ่อใหญ่สิก้อยสิซกเล็กติพ่อใหญ่
คนสิลงหลายอยู่นั่นล่ะนี่มันแดดร้อน
ซกเล็กปลากระซิว บ่ทันได้เห็นอั่นคนบ่ทันได้อันนั้น บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เทิงหนาวอยู่คนก็บ่ทันได้ลงหนอง
ลงมื้อนี้ละ ผู้ใดก็ได้ แล้วเขาแล้วน้ำเราสิมาอยู่จังได๋แต่ว่าเขาสิออกห่วงเนาะ
<laughs>
นั่งถ่ายเขาออกห่วงอยู่หั่นนี่เว้ยบ่ได้หยังจักอันแล้ว ต้องไป ใส่กำลังก็ได้ เอา ใส่ปลาซิวเด้อครับ
ตัวปลาซิวงามงามเลย
โอ้ยนุ่มบ่ได้เอาไปอูเด้อนี่
อืม
หลายปานนี่ นะ
ใส่บักกอก
กอกต้นใดคือหน่วยแข็งอยู่วะ
ซื้ออยู่ตลาดหนองแวง
โอ้ยแข็งบ่นะ
โอ๊ย มันเน่า มันหน่วยมันอันนั้นเนาะ หน่วยแข็งก็มี
ซิวกับประกอบนะปั๊บซิวหัวงอกตัวนี้หมู่นี่
อืม ตัวงามอยู่
ซิวหางแดงมันจังบ่งาม
ตัวใหญ่โอยซอย
หลายชนิดเดียวซิวก็ได้ อืม โอ้ย
บักกอกหมู่นี้เป็นราคาเดะพ่อใหญ่มันสุกละ ว่ามันเบิดยามแล้ว ก็ยังยังอยู่
เป็นซั่นแล้วจังได๋ เราบ่ได้ ปลูกไว้มันก็บ่ได้กินหรอกครับพี่น้องมันอยู่ใกล้บ้านคนตะกี้มันก็บ่มีบ้านดอกประมาณ มีบ้านก็เลยเดี๋ยวบอกอันใดก็ได้
น้ำปลาอยู่ทางหลัง
ไปไปเกิด
ใส่น้ำปลาแดกบ่พ่อใหญ่รึบ่ใส่
บ่ดี
ติ
ที่แล้วใส่ตะเกียบซั่นนี่ คัก มา หอมน้ำจะน้อยละ
ข้าวคั่วอยู่ข้างหลัง
ซิวปลาซิว น้ำบกมันถือรถดอกปลาซิวปลาซิวพวกกุ้ง น้ำบ่บกมันจังบ่ถือ
น้ำบกหลายอะ มันบกหลายติพ่อใหญ่ไปเบิ่งน่ะ
บ่หำว่าบกหลายเด้อล่ะเราว่าสิจมซุ่มพุ่นเด้อล่ะ
ติ
คันฮอดปานนั้นนี่มันบกคักบ่ดีน้ำ
ฮ้วย <coughs> คันเลาสิจมสุมก็สิบกหลายอยู่แหล้ว อือ บกทางหลังก็มี
ขัวใส่หน่อย หัวหอม
หาหยังพ่อใหญ่
เน่าจักหน่วยนะ
บ่มี ใส่แต่ชูรสทันใส่ ลืมหยังบ่ลืม ลืมชูรสก็บ่แซ่บเท่านั้นแหล้ว
อ๋อ
อืม เดี๋ยวสอน นี่พี่น้องตำแล้วแล้ว
อืมพอดีเลย
โอ้พอดีจ้ะเดี๋ยวพี่น้องหาพาข้าวสู่กินจ้า
บักนั่นก็ได้แล้วแต่บัก ยังหมุดซื้อมันไปทำงานหลงลอยมันเท่าเดียวมันออก
ไหวปลาซิวได้ครับพี่น้องมัน
ก้อยปลาซิวก้อยปลาซิวอึ่งงุ่มเลย
โคกดากนี่บ่ด้วย
เขาจักรวาลว่าไม่ดูผู้สาวโอ้
ไปเฮ็ดงานอยู่กาฬสินธุ์
ฮะ
ไปเฮ็ดงานอยู่กาฬสินธุ์ปลูกอยู่พุ่นนี่บ่ได้ปลูกอยู่บ้านเราเดะ
อ่ะ
โอ้พี่น้อง
จึงมันก้อยปลาซิวครับ
ซิมซิมพอสุกซิมอันนี้อันนี้อันอูจ้ะ
ชู้เกียรติด้วยบอก
อืม
อันนี้
กูใส่
อูอันนี้ก้อยเออซิมมันกันนะพอสุก
อืม นั่นน่ะ แม่ตกกลางๆเลยบ่นี้
โอ้น้ำลายไหลนำ
อืม
เป็นได อ่ะ
ขมอำนำดีว่ะ
ขมเอ้า
ตั้งให้ลืมผักอันนี้แท้
ขมอยู่ติ
นี่ เว้ย
ต้องสีสีปลาซิวผมเนี่ย
มันขมพอดีดิผม
ผมแซ่บได้สีปลาซิวเนี่ย
เออปลาจิ้วหัวงอกดิมึง
ติ
เอาเอานี่นี่เอาทั้งนี้เนาะเดี๋ยวทั้งนี้เนาะ
เออเออ
เออเดี๋ยวได้
เออ
เสียงมาบังอ่ะ
โอ้ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยแนงเลยมายิงเขากินน้ำเด้อลูกเอ้ย จัดมาเด้อเพื่อนเอ้ยตัวนี้ต้น กินเขาแล้วเขาจะไปโต้ลมจะไปโต้น้ำหนาว
โต้น้ำหนาว
มันเหมือนน้ำดอกว่าลูกน้องข้างหลังลอยเด้
เอ้ยถือเสียกันเท่านึงเรียกว่างั้นน่ะ
แต่อยู่เมืองที่มันกับเขาว่าลอยได้ระวังเด้อ
อืม
ลูกน้องหลาย ลูกน้องหลาย
เขาไปในเราไปสารเหียเขาไปน้ำเดียวนี่ปาดโธ่วะ
พักนี่กรอบได้ดี
เออ
บวมชุ่นบ่
ปล่อยปลากระซิวไง
อืม
ก็คือเสือเทศจีนนี่ซื้อมัน
ปาด
คิดบ่ออกไผสุก
เอิ้น
เต้าหู้
เอิ้นประกาศนี่แหละ
บ่บ่ อิหยังบุลืม
กรอบไปกลัวมัน รสชาติมันไม่ดีมันจาง
เออ
เบอร์ประกาศหินเนี่ย
อืมผัก
อัน อืม อิหยังน้อ คิดบ่ออกว่ะ
เออหอม
ชื่อมันยากอยู่เดะ อืม
หอมผักบัวละพา
อืม
แล้วขายทีบอกว่ามันคือถมป่ะ
ไส
ของเราไหม
เออ เลาขายครึ่งหนึ่งเดะ เลาขายแต่โดนเดะล่ะ
เราจงไว้หนึ่ง
อันนึงอีกไหมอันของเราอีกไหมอันเราปลูกแกงอีกไหม
อันของเลา เลาถมอีกติ
ผมไปไหม
บ่ขายหรอก เดี๋ยวเราถมเอง
ผมยังกันได้ป่ะเนี่ย
ติ
อืม
รึแม่น
ผมแล้วแล้ว
เลาสิมาเฮ็ดเรือนอยู่พี้รึจั่งใด
เราได้ยิน
ว่าแม่นเพิ่นถมหม้อง
ผมอยู่บ้านเมื่อก่อนตึมๆนึง
ได้ยินอย่างยินเราบอกอยู่ดิ
ว่าสิมาเฮ็ดเรือนอยู่พี้
อืม
คืออยู่ บ่ว่าหม้องเลาปลูกแตงปลูกหยังก็อยู่พี้เนาะ
ผมเบิดแล้วไหมผมมองปลูกแตงหื้อพางแตงออกผมเบิดแล้ว
ถึงปลาขาวหน่อยได้เคยไหมน้องปลาขาวหน่อยคำตัวเลย
ผมเฮี้ยงกัน อืมนะ
อัน อันเรือนเลาอยู่พู้นอยู่ในบ่คะ ติดถนนบ่
อืมไปอยู่มอ
ติ
เขาเส้นนี้มันงอแยกแรกที่แยกแรกจุดติดถนนเลย
ติ
ติดถนนสองกำ
อืม เอ้า เราก็สิมีหมู่เพิ่มอีกแล้วพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
อืม
ว่า ว่าเพิ่น สิมาอยู่พี่การค้าขายเขาเจ้าอยู่พี่
เออ
เอาเห็นบ่บ้านเฮาเขาเจ้า ก็ขึ้นมาค้าขายอยู่พี่บัดนี้อ๋อ
เออ
มันเป็นแผ่นดินทองแล้วบัดนี้ ยามเว้นพี่น้องเอ้ยลำต้นออกมานี่ มันต้นออกมาย้อนต้นเดียน นั่งบ่ได้ซะเมื่อวานนี่แก่ดินอยู่มาดมือเอาโลด
เออ เอาไปทางนี้ล่ะไปไสบุ
ไปใส่ก็สร้างเพิ่นละแต่ว่าเขามาเส้นนี้ล่ะนี่ว่าไล่ด่ากันว่าโอ้ยเหยียบแก้วตายเดี๋ยวเนาะแก้วก็ไปนอนอยู่ถนนนี่บัดนี้
อันหนึ่งถมให้บักต่ำ
เออ มื้อนั้นก็จะมา อยู่บ้านน้ำบ่สะดวกพ่อสุก
อืม
<laughs> น้ำบ่สะดวก <laughs> โพสต์เฟซว่ากัน <laughs> วานนี้
มันได้เนาะ บ้านติดหนองบ่มีน้ำใส่อะ <laughs> อาบน้ำห้วยอาบน้ำมังทมผลนะพ่อ ปั๊บป่าหลวงก็ไปบ่ฮอด มันเรือโคตร
อืม
ต่อสอนคู่มันนั่งไปก็ต่อยากเนาะ
โอ้
เจ้าบอกกันว่าเอาอบตโฮมเล่าอัน อันนั้นแน่เล่าอันจอบาดาลแล้วพากันต่อตัวซั่นดอกออกซอยเลาก็เสียค่าไฟซอยเลาอั่นตัวนั้นให้เลาเก็บเป็นหน่วยเนาะ
ก็แล้วแต่เพิ่นละ
เออๆ ติดมาดแต่บ้านเก็บเอาเงินตัว แต่ว่าบ้านเรามันหั้นเป็นน้ำคำแต่ว่าใหม่ใหม่มันสิเป็นจั่งใดแต่ว่า
เขาติดมาเขาเก็บเงินเท่าไหร่
เรา
<coughs>
เรามาคันเราอยากรู้จักเราก็เอาลองใส่โอ่งไว้จักสองสามมื้อมันก็สิขึ้นอยู่เนาะคันเป็นน้ำคำเนาะ
แม่นมันก็เป็นเหลียงห้วยเป็นน้ำยาบยาบทั้งเรื่องเนาะ
เมิด เมิดยามทางเปลี่ยน
ไปล้างรถเจ้านี่เลี้ยงให้ห้วยแล้วรถเจ้า
เพราะว่าจักแล้ว
ล้างรถบ่ได้กัดสนิมเลย
ตะกี้
ซัก
อืม
ซักเสื้อ
น้ำค่ำแมว
นักเรียนเด็กน้อย
เข้ม
บ่ได้แหล้วเป็นสีขี้ตมเลยแหล้ว
ขนาดรถนี่รถหลวงแท้มาจอนี่เอา ยังเป็น
อยู่ภูพะนังยัง
อืม
พี่น้อง
เป็นก็ได้ใส่คือเก่าหรือบ่มีน้ำ
อืม
แต่แต่กี้เราก็ได้เอาสารส้มไป
อืม
อืม
แกง
แต่กี้อาบน้ำน้องทมบ่แม่นติบ้านน่ะดูไหม
แม่นลงท่ายามมื้อแลง
น้ำแรงอาบ อยู่โคผนังกราบตัว
ไป อั่น ดำนามา
อืม
อั่น ค่ำค่ำเนาะพ่อใหญ่ป้อมบัดนี้จอกน้อยจั่งหลายหลายมากวาดจอกอาบเมียฮอดเรือนยังไปเบิ่งแต่ว่าหากจอกหากหยังเต็มโตอยู่ <laughs>
ลางเที่ยก็ได้ปิงเมียนำ
เออ
เขาจะปิงกันไร
แต่ก่อนมีปิงนี่
ปิงมันหลายแล้ว <coughs> แต่หอยใจดีท่านมีปิงอะไรนี่เหรอ
เออไปไปตึกแหเนาะนอนยามคืนแม่มแต่ค่ำมึงไข่หล่ออยู่จนอิ่ม
กินกับว่ากายกินเหมือนน้ำมันต้มปิงเขาท้อง <coughs> ปิงเขาท้องว่าตายดิ
อืม เอาคือแรงมาเด้อบาด คือฮ้อนแล้วเบิ่งแดดก็ฮู้ว่านี่
กระจอน
คันใบไม้บ่หวั่นไหวนี่แม่นเลย
อยากสิ
เป็นไง
ฮ้อน
มาอยู่นำเราอยู่แต่เพิ่นก็บ่มีที่ เทิงสิมาซื้อที่เทิงสิมาเฮ็ดเรือนก็ โอ๊ย ซุข้อยสิเอาเงินไสไปเฮ็ด
เฮ็ดจะไปเห็ดหลังไง
เพิ่นมีอยู่เพิ่นขายเบิด
ฮะ เฮ็ดจะไปเห็ดหลังไงเฮ็ดโมเด่นโมหยังพ่ออยู่ใดดีๆนี่อย่าไปเห็ดไงมันเปลียงเงิน
บ่ ที่นั่นแหมหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นบ่มีแต่เก่านั่นแหม
เฮ็ดไงมันรักษาบ่ได้มันสกปรก
โอ้ยแต่ซ้ำนี่กวดยากอยู่ เมื่อมันกวดแต่เฮียนกวดฮอดใบไม้มันตื่นขึ้น
มันต้องไปโชว์มันงามดอก
เออ
เฮ็ดเสาเก้าต้นเฮ็ดด้านเดียวหั่น
อันนี้เก่าดินี่ของผมนี่เก่าดินี่
อืม ด้านเดียวเฮ็ดกั้วออกไปเฮ็ด กั้วยืดเอาไหมห้องน้ำยืดเอาไหมเฮ็ดไปก็
โอ้เก่าตัวนี้มันมันใหญ่ดิบ่มันน้อยเด้อเก่าตัว
แล้วมันตัว
เก่าซื่อว่าสิแล้ว ซื่อว่าสิยืนหน้ายืนหลัง
เก่ามันอยู่กับยืดไอ้
อืม
ช่วงเสาไว้เขาเหี่ยวห่างกันไปทำไรดี
แม่น
หลังอยู่ในบ้านเบิดหม้องสิเฮ็ดแล้วพ่อใหญ่สุขข้อย เต็มที่เบิดเลย บ่มีหม้องว่างจั่งได้เซาเฮ็ด
ต้องไปสามเมตรกว่านะแต่ละห้อง
โอ้
เขาเก่าต้นเมียง
อืม
ก็บอกสร้างมันว่า เฮ้เต็มทีเลยไหมเห็นไหมเต็มทีเดินนั่นไหม
อืม
เออ
แล้วก็ยองให้จนสุดมองไฟมองมันแล้วก็
แซ่บบ่แซ่บบ่ เอาไปแม่เขาเจ้ากำลังเดินพาเหรด
นั่น ตอนนั้นเนี่ยเพิ่นให้จำมุน
ให้มันไปเดินนำเพิ่น
มากินนม
เรียนไหนบ่แข่งกีฬาเพิ่นบ่
ไปบ่ได้ไอ
นี่น่ะน้อยก็จ้อง
เป็นหวัด
ที่มันเศร้าก็จ้องจ้องอยู่นาหายอยู่เนี่ย
อืม
ไข่อยู่เนี่ยนางพระมาถือมันได้ตั้งมันได้ตั้งร่ำแล้ว
ยามคืนเขาเจ้ายามเช้าเขาเจ้ามาบอกกันว่า เด็กน้อยคือไอปะนะเว้ยแตะบุใหญ่ก็ไอคือกันเนาะซั่นดอกว่า
เนี่ยน้อยก็ไอ้จ้องจ้องอยู่
อืม
มันยังได้ตั้งท่าแล้วซื้อยังแล้วมันเลยได้มา
<laughs> มาเถอะ
ทำไม แข่งกีฬาแล้วมันสิพาไปหาหมอ <laughs> หน้ายากยังบ่เศร้าทั้งแจ้งตัวทั้งหน้ายาก
จักสิว่า แต่บาดแต่เด็กน้อยนี่มันช่วง
มันบ่หน้ายากแหละเด็กน้อยมันเป็นหวัดมันเป็นอารมณ์บ่ดีนี่เนาะบ่
แม่น
ฟังฟังเสียงนกจอกฮ้องจั่งซี้นี่คือสิ คือสิฮ้อนเดะ
แต่ผู้ใหญ่มันก็อารมณ์บ่ดีด้วยกันมันเป็นหวัดเป็นอะไรมา <laughs> ใจบ่สะดวก
ใจร้ายล่ะ เด็กน้อยมันสิปวดหัวคือเราบ่ฮึ ยามมันไข้มันหยัง
มันก็ จังน้อยก็ดีอย่างมันก็ปัว
อืมมันก็สิเป็นไปหมดนั่นล่ะ
แต่ผู้ใหญ่ก็ยัง
อืม
นั่นนะ
เจ็บคิงแหม อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋หลาย หนาวหลาย ร้อนหลายก็ โอ๊ย เจ็บคิงพี่น้อง ไหมทองก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วล่ะ
อืม กินข้าว กับแนวกินบ่มีอั่นมีปลาอยู่แต่ว่าบ่มีก้าง
อืมแต่พอมันจังบ่ได้ มันจังกินง่าย
แซ่บเดะเนาะ
มันใส่ก้างปลาซิวกันกินจั่งใด
กินคำ กินแต่คำละลายโตหั่น
อืม
ที่หัวงอกมันขมอำลำนี่ตัว
เนี่ยฟังเสียง
บ้าน
<coughs> ฟังเสียงรถนี่ เสียงนกจอกฮ้องจั่งซี้นี่ มันพาลูกตากแดด
บ้านต้องให้ตำหุ่งแต่สมัยเกี่ย
สิบ่ต้องแข็งแรง บัดนี้บ่แม่นเลี้ยงแต่ไก่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามมื้อเช้าลงมากินเต็มนำกันเลย กินแล้วบ่แล้ว
ยามมื้อแลงค่ำค่ำปานใดก็กิน
เจ้ายังมาอยู่นอกอยู่เลยของข่อยอยู่ในบ้านแท้แต่เตียงไปนั่งกินเขามันก็ ข่อยจังกินเขามันก็มันจะต่อที่ข้างขางดิ <laughs> ฟองนกจอกฟองนกเอี้ยงฟองนก
เออ
ฟองนกเขา
นกเขาก็หลายบาดเนี่ยตะกี้บ่คือบ่หลายมันบ่มีคนมาอยู่บ่มีแนวอยู่แนวกินติคือจั่งใดวะ
แค่เกีย นั่นบ่หลายยังไงคนกินมันเนาะ
เออ
ว่าไก่คนกับขากับยิ่งมันเนาะเอามือคนบ่กินมันก็ลึงแต่ ก็หลายตัว
แต่ว่า
ยางกระทั่งขางเขาจังไตนี่ทำไม
บ่ย้านคน
ต้องหลอกขางเนาะ
ไอ้บ้าน
ถือโอกาสมากินนำคน
มื้อเช้าเดี๋ยวเขาก็ยังเลยนั่งนั่งเบิ่งเนาะ แต่ว่ามังใส่ก็ยังไกลสิไปตีเขานี่แหมป้าว
เจ้ามันหบกันนี่แต่ว่าหันคิดเดียว
อืม
มันตีกันได้หลายหลายตัวเดะนก อั่น
มีหมูเอาทั้งเอาเขาแหงเอาไปทั้งกับสีเรามองเขาเขางามมันมาตอดเขาแหงสวดซาดสวดซาดอยู่
สาลิกา เออ
มันมันมันสุแนวล่ะ
ได้แต่เบิ้งเนี่ยป้า
พวก นกหนูปูปีกมันมีหม้องใดพอได้อยู่ได้กินหม้องใดอุดมสมบูรณ์มันไปคือคนนั่นล่ะมันบ่ผิดกันดอก แต่ว่านกไอ้สำลักอย่ามาเด้อสำลักอ่ะ มันนอนต้นไม้ข่อยบ่ได้ดิ
อา มันขี้ใส่ต้นไม้ตาย
ตายหมดเลยดิบ่มันตายแต่นกนี่มันตายแต่ต้นไม้นี่คนบัดนี้เป็นโรคอีกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมื่อตาไปข่อยยางกายไปยังมันสอก
นะ
เหม็นเดะติ
ยินบ่มา
ฮะ
มันเหม็นติ
ยางไปทางถนนทางหุ่น
มันบ่เป็นหมวยเหม็นนะมันเป็นกุยเป็นข้าวเป็น
มีแต่กิน มีแต่กุยขี่นกบัดเลย
เออ
เออ มันอยู่ไกลหนอง
อยู่ในดอนพุตาไหม
เออ เพิ่นกิน เพิ่นกินในหนองแล้วเพิ่นก็ขึ้นมานอนหั้น
นอนกอไผ่ดอนพุตาไปไต่กอไผ่ดอนพุตาเนี่ยขาออกลากเลยดิ
เออ อา
ลองกลุ่มย่าปูเข้าไปไม่ได้เลยขาออกลากเลย
อืม เดือดร้อนงี้
ย่างออกไปทางถนนเมื่อเช้าก็ย่างไปเรียนเลยเอาไม่ปิดดังไปเลยหรอก
อืม
มันเนี่ยนั่นขี่รถมันออกไปมันถืออากาศเย็นอะไรมันต้องกินนั่นเนาะ
อืม มัน มันหมอกลงแล้วมันซุ่ม มันเป็นกลิ่น
อืม
อืม
ไม่ไผ่ข้าวโลกแล้วพอเขาในดอกมะตา
บ่เขาบ่เขาเป็นซั่น
แซ่บบ่พ่อใหญ่ ปุ
แซ่บ
ปูปลากะซิว ปูปลากะซิว ก้อยปลากะซิวพี่น้อง
เรายังมีแต่ปลาซิวใหญ่อยู่
เออ ที่แรกเบิ่งอยู่ในถุงคือบ่งาม
ธรรมดา
บัดเทออกหั้นป๊าดว่า
ปลา
ธรรมดาปลาจั่งซี้นี่
ที่แรกว่าสิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่
ปลาซิวหางแดงเนี่ยมันสีมุน
เราไปเกี่ยวข้าวนี่ พ่อแม่สิ เอาเช้าที่เกียร์สิไปตากแดดไว้โลดเด้
บ่อูนบ่
บ่เดะ
เอาดิบ ๆ เลย
เอาดิบๆน่ะไปตากแห้งไว้เกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้วกินกับตำหุ่งซำเด้บัด
อ๋อ
เทิงกุ้งเทิงปลาซิวแล้วแจมกันอยู่นำแจนาเนาะพ่อเนาะทุกคนโอ้หลายหัวงอกกันแล้ว
มันจะว่างหว่าเลยอ่ะ
แจกกันแท้หน้านี่ คือแต่ว่าถ้ากูถังเนาะหลายก็นำหมดแล้ว
ปลาก่อน ปลาก่อนตะกี้ปลาซิวหางแดงมันมาอยู่ดอกปลาซิวหางแดงมันเป็นปลาก่อนมาได้
อืม
<chuckles> เออ
น้ำหมักน้ำหลาย
มันมักน้ำไหล เออ
โตไปซิวหาตัวนึง
เออ
คมดีว่ะ
โอ้ยเอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ปลาซิว ตัวใหญ่
กินข้าวอิ่มน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปทางทางใดก็จังคอยติดตามอีกเบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อครับผมสิพาพี่พาน้องไปจังไดหาอยู่หากินแบบใดธรรมดาธรรมชาติหน้าแล้งหน้าฝนเฮาก็สิหากินตามฤดูกาลเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เฮาสุผู้สุคนเด้อครับบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ว่าลูกว่าหลานบ่ว่าพ่อว่าแม่พี่น้องป้าอาเฮาสุผู้สุคนการไปกันมาหรือว่าธุรกิจปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันสุผู้สุคนเด้อครับมีเงินมีทองมากมายไกลกว้างกันสุผู้สุคนแต่สำหรับคลิปนี้ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ